สวัสดีค่ะ คุณครูครูบาอาจารย์ทุกท่าน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้วันดีนะคะ แอดมินขออนุญาตพื้นที่หนึ่งคลิปสำหรับตอบ คิว แอนด์ เอ คือถามตอบที่โพสต์ช่อง โพสต์ไว้ที่ช่องชุมชนนะคะ ก็ขออนุญาตวันนี้เลย ก็ขอแจ้งไว้ก่อนว่าเรามาพบกันที่ตรงนี้ ด้วยความรักความสามัคคี ฉะนั้นก็ปราศจากการแบ่งแยกใดๆค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามนี้ เป็นคำถามหลักเลยก็ว่าได้ ถามคำถามเดียว ตอบคำถามเดียว สามารถทำให้แอดมินตอบได้ครอบคลุมทุกๆคำถามที่ถามไว้ ขอบคุณมากจริงๆค่ะ คำถามมีอยู่ว่า อะไรนำพาให้แอดมิน เดินทางสายจิตวิญญาณ มินเป็นคนชอบปฏิบัติค่ะ ชอบพิสูจน์ แอดมินปฏิบัติตามสายพุทธค่ะ สายพุทธบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ส่วนคริสต์บอกว่าพระเจ้าช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้น พระเจ้าช่วยเฉพาะคนที่ช่วยเหลือตัวเองเท่านั้น งั้นก็แสดงว่าทุกคนต้องช่วยตัวเองค่ะ แอดมินก็พิสูจน์มาเรื่อยค่ะ จนมาพบคลิปเสียงหนึ่งโนวาอนาลัย ฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เขารู้สภาวะต่างๆที่เราประสบ และทีนี้แอดมินก็ได้คำตอบหลายๆอย่างจากคลิปเสียงโนวาอนาลัย ก็พบคำตอบจากคลิปเสียงหลายๆอย่าง จนได้เจาะลึกเข้าไปเรื่อยๆ จนเข้าใจว่าองค์ความรู้ภายในคืออะไร ตัวตนที่สูงกว่าคืออะไร จนกลายเป็น Key of Life เนี่ยค่ะ แล้วคำถามต่อมาก็จะเป็นว่า แอดมินเป็นร่างทรงหรือเปล่าเพื่อที่จะมาบอกข่าว แอดมินไม่ใช่ร่างทรงนะคะ แอดมินเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แล้วก็กำลังทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ต่อมาก็จะเป็นคำถามที่ว่ารักไร้เงื่อนไขคืออะไร สำหรับแอดมิน แอดมินจะตอบในมุมนี้นะคะ มันคือการเข้าถึงตัวตนของตัวเอง ยอมรับเงา ชำระความมืด รู้ทันอัตตาของตัวเอง ยอมรับทุกแง่มุมของตัวเองได้ เราจะรักตัวเองเป็น รักตัวเองได้ แล้วถึงจุดนั้นเราก็จะรักคนอื่นได้เหมือนกัน ในแบบที่เขาเป็น ไม่ใช่แบบที่เราคาดหวังว่าเราจะเจอ หรือคาดหวังว่าเขาจะเป็น นะคะ แล้วก็มองเจอคนไม่น่ารัก อีโก้หนักทำยังไง มองในมุมที่สูงขึ้นค่ะ ฝึกวิวัฒนาการ นี่คือวิวัฒนาการของจิตเรานะคะ ฝึกทำความเข้าใจในมุมที่สูงขึ้น เราก็เคยเป็นแบบเขา ถ้าเกิด เอ่อ มีน้องอนุบาลฉี่รดกางเกง แล้วทีเนี้ยเราไปมอ เราอยู่ป หก เราเองก็เคยเรียนอนุบาล เราเองก็เคยฉี่รดกางเกง ฉี่รดที่นอน ทำไมเราถึงไม่เข้าใจน้องๆล่ะคะ ต้องคิดในมุมมองที่เห็นอกเห็นใจ เมตตา แล้วก็เข้าใจให้ได้อะค่ะ ตัวอย่างประมาณนี้ ไม่ ไม่ได้แบ่งแยกนะ แค่ยกตัวอย่าง ก็เราจะมอบสิ่งที่เราไม่มีให้คนอื่นไม่ได้ มันจะกลายเป็นขาดขาดเกินเกิน เราต้องมีเต็มเปี่ยมของเราก่อน เราถึงมอบให้คนอื่นได้ มันจะกลายเป็นความรักขยายความรักนะคะ ถ้าเกิดเราไม่มีให้ตัวเอง แล้วเราหวังคาดหวังจะไปเอาที่คนอื่น มันกลายเป็นการขยายการบาดเจ็บอะค่ะ ขยายความบาดเจ็บ มันก็ไม่ใช่ความรักที่บริสุทธิ์ค่ะ มันกลายเป็นความรักที่ปลอมตัวมา มันก็จะ มันก็จะได้รสชาติชีวิตอีกแบบนึง ก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกนะคะ อีโก้หนักๆนะคะ ฝึกทำความเข้าใจเขาค่ะ เผลอๆเราอีโก้หนักกว่าเขาอีก เพราะว่าเรามักเห็นสิ่งที่ตัวเรามีในคนอื่น ก็มีคนอื่นเป็นกระจกสะท้อนเราค่ะ ก็โชคดีอีกนั่นแหละที่มีกระจกสะท้อน มีกระจกส่อง ดีกว่าคนมีกระจกแล้วไม่ยอมส่อง ใช้สายตาที่มีคุณภาพของเรา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ไม่ใช่แค่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ เรายังทำให้คนรอบข้างเปลี่ยนแปลงด้วย แล้วทีเนี้ยเป็นคนที่ใช่ของตัวเองให้ได้ แล้วเราจะเจอคนที่ใช่ เมื่อเราเป็นคนที่ใช่ เราจะดึงดูดคนที่ใช่ ทีนี้เริ่มดึงดูดแล้ว การดึงดูด ก็วัดคุณภาพที่เราส่งออกไป เราดึงดูดคนประเภทไหนเข้ามา ต้องเช็คตัวเองละทีนี้ ทีนี้ดึงดูดคนเข้ามาแล้ว ดึงดูดแบบไหนเข้ามา เลือกสิคะ ถึงจุดนี้แล้วจะเลือกหรือเปล่า มันก็อีกเรื่องหนึ่ง แสงลอดหน้าต่างเข้ามาชอบค่ะ ต้องรีบอัดคลิปก่อนที่แสงจะหมด ค่ะ เอ่อ พอถึงขั้นตอนของการดึงดูดแล้ว เราจะเช็คคุณภาพของเราจากสิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาค่ะ เราดึงดูดคนประเภทไหนเข้ามา แต่ก็อย่าลืมว่าทั้งแสงทั้งเงา เป็นเพื่อนเราตลอดการเดินทาง สิ่งที่เราจะต้องมีเสมอคือสติ สิ่งที่เราจะต้องฝึกตลอดเวลาก็คือสติสัมปชัญญะนะคะ พอยิ่งความถี่สูงขึ้นไป หลายๆอย่างที่เราดึงดูดเข้ามา ก็ยิ่งแนบเนียน มีสติตั้งมั่นอยู่บนเส้นทางของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่า คนตะโกนเข้ามากางร่มสิ แดดจัด กางร่มสิ ฝนตก ก็อารมณ์ตอนที่เราไม่อยากกางอะค่ะ อยากจะตีลังกากลางฝนมันก็เรื่องของเรา นั่นคือความสุขของเรา แต่ถ้าเกิดเราไปกางร่มตามที่เขาแบบ เอ้ย เขาปรารถนาดี เขาไม่อยากให้เราเป็นหวัด เราก็จะไม่มีประสบการณ์ในการตีลังกากลางสายฝน เห็นไหมคะ เนี่ยก็ออกนอกเส้นทางแล้ว ตัวอย่างเล็กๆ ไม่มีใครรู้เป้าหมายของเราจริงๆค่ะ มีแต่เราเท่านั้นที่รู้ว่าเราต้องการอะไร เป้าหมายของเราคืออะไร ดีที่สุดของเราคือยังไง ค่ะ ทุกคนผ่านเข้ามาก็เพื่อมีประสบการณ์ร่วมกันบางอย่างเท่านั้น พอทุกทุกคนอยู่ในกระบวนการเติบโตของตัวเอง ฉะนั้นต้องทำความเข้าใจในจุดที่สูงขึ้นที่สุดของตัวเอง ทำความเข้าใจ ฝึกไปด้วยกันค่ะ ฝึกแรงสั่นสะเทือนสูงไปพร้อมๆกัน ฝึกยังไงอะไรคือ สั่นสะเทือนสูง โฟกัสค่ะ โฟกัสทำในสิ่งที่เราชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นคาดหวัง ไม่ใช่ทำแล้วคนอื่นจะชอบ ทำสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก ใช้คำพูดให้เป็นพร เลี่ยงการตัดสิน แล้วก็ฝึกที่จะเงียบ ฝึกที่จะฟังให้มาก แล้วก็เงียบให้มาก ทำสมาธิสำคัญมากค่ะ ทำแบบไหนก็ได้ สายไหนก็ได้ ได้หมดขอให้เป็นการทำสมาธิ ทำกับข้าว ทำอาหาร อะไรก็ได้ที่ทำให้แบบเรามีสมาธิจดจ่อ หรือนั่งสมาธิได้ก็ดี วันละห้านาที สิบนาที ค่อยๆหยอดกระปุกไปค่ะ ดีกว่าไม่ทำเลย ก้าวเดินดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ ใช่ไหมคะ คลิปนี้จะเป็นคำตอบเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ สิ่งที่ทุกคนจะพบคำตอบของตัวเองได้ ก็คือต้องประสบเอง ทีละขั้นทีละตอน จนเกิดเป็นประสบการณ์และกลายเป็นความจริงของตัวเองค่ะ ฉะนั้นคำตอบในคลิปนี้ ก็เป็นประสบการณ์จริง เป็นความจริงของแอดมินคนเดียวเท่านั้น จึงไม่ถูกและก็ไม่ผิดสำหรับคนอื่น ค่ะ แล้วก็ท้ายคลิปนี้ขอประชาสัมพันธ์นะคะ วันนี้ เอ่อ ยี่สิบสอง เดือนสอง ปี สองพันยี่สิบสอง ประตูมิติเปิด แล้วก็ เอ่อ ไปทำสมาธิร่วมกันค่ะ ที่ เฟซบุ๊ก ของคุณชัยยุทธนะคะ เวลา ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ คุณชัยยุทธจะไลฟ์สด แล้วก็ไปพบกันที่ เฟซบุ๊ก ของคุณชัยยุทธนะคะ แอดมินจะ เอ่อจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ ที่เพจแชร์แล้ว แล้วก็ที่ช่องเดี๋ยวแอดมินจะแปะไว้ให้ตรงใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับคลิปนี้ เอ่อแอดมินต้องขอบคุณมากๆสำหรับคำถาม แล้วก็คุณคุณผู้ฟังทุกคน ยินดีต้อนรับคนที่เพิ่งมานะคะ พยายามฟังให้ทุกคลิป แล้วก็ทำความเข้าใจ แล้วก็เดินทางไปพร้อมกัน สุดท้ายนี้ต้องบ๊ายบายแล้ว รักเสมอค่ะ สวัสดีค่ะ